รีวิวหน่อยค่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านเรากำลังจะไปห้องกัน
ดังๆค่ะ
ไปห้องกัน
แล้วยังไงคะ ไปกับรถป๊าป๊าเท่มากเล
เจ๊สีแดงชมวิว
ย ไปชมวิว เออ มีความตื่นเต้นไหมคะอาหันมาหน่อยค่ะ อย่าหันตะผม
เต้นนะตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น เต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะอะตื่นเต้นนะ
เต้นนะ
อะตื่นเต้นนะอะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะ ดู
จะไปไหนกันนะคะ ไปฮ่องกงไปทำอะไรกัน
เต้นมันเลย
พูดดีๆสิ
ไปเฉย
ไปแข่งบัลเล่ค่ะ โอเคค่ะ ไปรถป๊าป๊านะคะ bye bye ค่ะทุกค
สีแดงเข้มมาก
น อ่าสองคนนี้ตอนนี้อยู่ในรถไฟฟ้าดีพอลนะคะ
ไม่ปวดเลย
ดีไหมไม่ปวดหัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยอย่างนั้นต้องซื้อใหม่เลยไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เออ ไปแล้วค่ะ bye bye ค่ะเอาดูวิวดูวิวดูวิวอะโปหันมา โปป๊าป๊าจะเปิดอันนี้นะคะ ว้าวโปหันไปดูข้างบน look up look up อนาดู look up เออ
อยากซื้อ
อยากซื้อ
ว่าเปิดสองอันได้
เจ๋งไหมเจ๋งไหม
ดู ดูดาวเลยอ่ะ
ดูดาวได้เลยอ่ะ เอาไหมซื้อไหม เออนี่นะคะ
เก็บตังก่อน
เก็บตังค์ก่อนนะคะ
บ้าน
ฮะมันแพงมากเลยใช่ไหม แพงมากเลยเนาะ โอเค ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อโปนะ bye bye ค่ะ เก่งนะ
สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ยี่
ถึงกันแล้วเราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปห้องไปข้างในค่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้ป๊าปิด เป็นไงบ้างคะสัมภาระเรา โอ้โห
ตอนนี้เราจะไป
อันนี้เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งเลย พอเราเข้ามากันแล้วนะคะ เราก็ต้องไปดูที่บอร์ดตรงนั้นก่อน ว่าสายการบินของเราเช็คอินที่ไหนใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะตามมาเลยค่ะ พูดสิพูด
บายบาย see you tomorrow.
Bye bye see you tomorrow เท่จังเลยอ่ะอ่ะเข็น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 
ไปไหน
ถ่ายอ่ะโป อ๋อ อะปอ
มามีถ่ายดูด้วยสิ
เนี่ยนายอยู่นี่ <laughs> อะโปไปละ
น่าเห็นพระดู
ดีไหมคะ น้องเดินแต่พี่นั่งฉ่ำ เออ อโป are you happy อโปอโปขอดูหน้าหน่อย ไหน happy ยังไง
Happy
happy happy happy สุดๆ แล้วน้องคนนี้ล่ะคะน้องคนนี้เขียนเองเลยค่ะ เขียนเองเลยค่ะอันนี้เขียนเอง
เดี๋ยวโดนทิ้งเดี๋ยวโดน
เออไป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  จะ go to Hong Kong บ๊ายบายบายนะไปไหนบ้าง ลูกเก่งมากเลย
อันนี้ เรา มาถึงแล้วค่ะแล้ว นะ คะ ค่ะ มามีแก้เขาบอกว่า
เขาบอกเด็กๆอ่ะ
แต่ว่าเขา คืออะไรคะเบบี
ครับผม
มันคืออะไร
มันเนี่ยทิ้งไว้ที่นี่